สวัสดีค่ะ เจอกันเรื่องในบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแยกต้นไม้นะคะ ต้นนี้คืออโกดิมานะคะ น่าจะไม่กวักซับก็มงคลสยามจำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้มือใหม่หัดเลี้ยงได้เลยนะคะ น้องเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายมาก แล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย อันนี้เราจะมาแยกเพราะว่า เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า นี่ เขาได้หลายกอแล้ว แล้วก็แย่งสารอาหารกันเนาะ เราจะแยกเขาออกจากกันนะคะ แล้วก็ รากสมบูรณ์มากนะคะ เดี๋ยวจะมาแยกนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างรากนะคะ แล้วค่อยๆสางเขานะคะ เบาๆมือ นี่ แล้วก็จะได้ออกมาจำนวนแบบหลายต้นนะคะ นี่ นี่ต้นแรกกำลังจะออกมาแล้ว นี่ต้นแรกได้แล้วค่ะ ต้นที่หนึ่งนะคะ โอเค เราจะค่อยๆสาง เห็นไหมคะ เขา แตกกอออกมาให้เรา เราต้องค่อยๆเบาๆมือ เพราะไม่นั้นเดี๋ยว รากน้องช้ำนะคะ นี่ ต้นที่สองมาแล้วค่ะผม เราจะแยกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ต้นแรกให้ดูก่อนเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะคะ อ่า เรามาใส่เลี้ยงน้องยังไงนะคะ นี่มีรูอยู่เนาะ อ่ะ จิ๊บจะ ใส่ มะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับนี่จิ๊บแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ใส่น้ำส้มควันไม้ไปแล้ว มะพร้าวสับลงไป เหมือนรูจะระบายน้ำไม่ดี อ่ะ เอาน้ำออกก่อน ใส่ ลงไป ค่ะ แล้วพอใส่ลงไปเสร็จปุ๊บ นะคะ แล้วก็เอาดินที่เราผสมไว้ ข้างล่างก็จะเป็นมะพร้าวสับหรือเป็นฐานก็ได้นะ ดินที่ผสมไว้เป็นดินเก่าเขาในกระถางนะ มันยังสภาพดีอยู่นะคะ เอาออกนิดนึง โอเค แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่ปุ๋ย ตัวนี้ นี่ค่ะ ออสโมโคส เอาไว้ตรงไหนดี เพื่อนๆจะได้เห็น สักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ดินนี้ก็เป็นดินถุง ดินดินที่ทำเองนะคะ ดินจากใบไม้อะค่ะ นะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ดินกบปุ๋ยนิดหนึ่ง เกลี่ยให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เราก็จะได้จากหนึ่งต้นที่เราซื้อมาตอนนี้ก็ ขยาย พันธุ์ออกไปอีก อันนี้ก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วยนะคะ เพราะว่าน้องรากเดิน ค่อนข้าง ดีมาก นี่คืออโกลนีมามือใหม่หัดเลี้ยง ใช้ได้เลยค่ะต้นนี้เลี้ยงง่ายมาก แล้วก็สีสันสวยงามนะคะ ได้แล้วค่ะหนึ่งต้น กดกดให้ตึงมือนะคะ กดกดน้องให้ตึงมือโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้จะแยกได้ประมาณสี่ต้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ